ครับมาสวัสดียามเช้า เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆนักตกปลา ครับ ก่อนที่จะลงหมายทุ่งนานะครับวันนี้ก็มาตีหมายที่ คลอง นะครับคลอง เส้นทาง รถไฟนะครับ ซึ่งเป็นหมาย เป็นฝายกันน้ำนะครับฝายกันน้ำ มาตีกระสูบก่อน หมายนี้มีตัวนะครับแต่กัดหรือไม่กัดก็ มาดูกันนะครับ แต่ว่าหมายหมายนี้นะครับปลาส่วนมากจะอยู่ตามแนวขอบนะครับแนวแนวขอบด้านนู้น นะครับวันก่อนมาตี แต่ว่ามันอยู่ชิดขอบเกินไม่ออกมากัดเลยนะครับ ปลามันเทียบเพราะคนมาตีทุกวันนะครับบริเวณนี้ มีขยะอยู่ตรงนั้นนะครับเสียว เสียวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลอง โอเคไม่กัด ไปไม้อื่นนะ โน เพื่อหาอะไรเรา โน ครับเดี๋ยวจะลองดูหมายนี้อีกสักสี่ห้าไม้นะครับ หมายคลองตลาด หมายที่คนมาตีกันบ่อยนะครับหมายนี้ คลองตลาดคลองตลาด โอเคมาดูกัน เดี๋ยวจะตีไปบริเวณน้ำแรงๆนะครับแล้วก็ให้เหยื่อมันไหลลงมานะครับ ไหลลงมาตามน้ำ เผื่อปลามันจะอยู่ตามแนวมุมนะครับมุมใต้เพิงย่างนี้นะครับปลามันจะอยู่ สามไม้พอ อ่ะตรงนู้นอีกไม้นะ โอเคไม่กัดนะครับเดี๋ยวไปตีหมายทุ่งนา มาดูหมายนี้นะครับตีแนวขอบ เผื่อโดน หมายโล่งๆเปิดกาดไปเลยนะครับ ไม่มีก็ไปต่อ ลองดูแนวคันนานี้นะครับ น่าจะมีตัวแอบอยู่มั้ง ขึ้นจิบเบาๆนะครับตรงนั้นปลาอะไร ปลาอะไรขึ้นจิบเบาๆ ไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ ไม่มีก็ไปต่อ ดูหมายนี้สิ มีตัวบ้างไหม น้ำกำลังดีนะครับ น้ำไม่ถึงกับลด ไม่ถึงกับลดมากเกินไปนะครับพอตีได้ หมายพอตีได้แต่หมายมีตัวไหม โอเคจุดนี้นะครับ น่าลุ้น น่าลุ้นน่าลุ้น หมายนี้น่าลุ้นตัวแต่ตัวมีไหม เปิดกาดไปเลยนะครับหมายนี้โล่งๆ หมายโล่งๆ กาดให้มันน้อย โอ้โหกัดนะครับ กัดไม่โดนกัดไม่โดน โอ้โหตามนะครับตาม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  ไซส์สวยนะครับเดี๋ยวเปิดกาดไปเลย ตามมาถึงที่โล่งแล้ว กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ น่าจะไซส์สวยอยู่ กัดไม่กัด โอ้โห ไม่กัด ไซส์สวยนะครับไซส์สวยเมื่อกี้ กัดเบามากนะครับกัดไม่ถึงคมเบ็ด เขี้ยวเหลือเกินกัด กัดเขี้ยวเหลือเกิน กัดไม่ถึงเบ็ดเลยกัดมันถึงถึงหน่อย โอ้โหโดนนะครับโดนนะครับ นึกว่าไม่เอาซะแล้ว อย่าหลุดนะพี่น้องตัวแรก ใสสวยนะครับโดนเต็มๆเลย ใสสวยใสสวย โอเคนะครับ ไซส์สักครึ่งกิโลได้นะครับไซส์สวย ชื่นใจหน่อยนะครับเช้าเช้า มาแล้วได้แต้มนะครับ กัดเน้นเน้นตัวนี้ ตอนแรกกัดพลาดนะครับ กัดพลาดกัดซ้ำ ครับสวยมาก อ้วนตับนะครับโดนเต็มแก้มเลย โอ้โห เราก็ปลานิดนึง มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ เช้าเช้า สำหรับหมายนี้นะครับน้ำบริเวณนี้นะครับน้ำเกินเกินเข่านะครับ วันวันแรกที่ตอนน้ำท่วมนะครับ แต่พอมาวันนี้น้ำลด สวยพอดีเลย โชดอ้วนมากนะครับ เทียบกบกระโดด ในท้องน่าจะกิน ลูกปลาเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ แต้มแรกนะครับ <laughs> ไม่พลาด เออถ้าพลาดเสียใจแย่นะครับแต้มนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เช้าๆนะครับแต้มแรกไม่พลาดและแต้มสวยด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองตีต่อสุดยอดมากครับ ครับช่วงนี้นะครับ บ่าวกรนะครับบ่าวกร เจ้าพ่อไก่ย่างนะครับ เจ้าพ่อไก่ย่างแห่งทางหลวงพัทลุงนะครับตามมาแล้ว กัดบ้างไหมโปรกร
ไม่เลยครับ
ไม่กัดนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ๆนะครับโปรกรบอกว่าในบริเวณนี้ครับเป็นหมาย เป็นหมายหมายเดิมครับเป็นหมายที่มาตีประจำ
เอาสอบมาเลยวันนี้
<laughs> เอารอมาใจนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปตามกันดูว่าจะมีตัวกัดไหมนะครับไป ช่วงนี้มาดูโปรกรตีนะครับ เผื่อมีช่อนกัดสักตัว
ไม่เห็นมีวิวเลยครับ
ไม่มีวี่แววเลยนะครับโปรกรบอกว่า สำหรับหมายนี้นะครับเป็นหมายที่สวยมากนะครับเพราะว่าเป็นหมายทุ่ง ทุ่งนานะครับโอ้โหกัดนะครับโอ้โห พูดไม่ทันจบนะครับเป็นหมายที่เชื่อมคลองระหว่างนากับ นากับคลองนะครับ เมื่อกี้กัดนะครับ มันไม่เอาเสียแล้ว แค่ทำให้เสียว
น้องที่เป็นเด็ด
มันแค่ทำให้เสียว เดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อมันกัดกบโดด
ค่อนข้างคีบได้แล้วนะ
อืมได้ เดี๋ยวเดินไป แนวนี้ดู อ่ะครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับเมื่อกี้ เอ่อลองตีกับเหยื่อกบยางนะครับครั้งแรกนะครับที่ตีได้ ตีได้กับกบยางนะครับเป็นอุ้ย เป็นกบยางของ เจ Fox นะครับ เจ Fox เอ่อน้าเขาให้มานะครับให้มาเทส เมื่อกี้ตอนที่ปลากัดก็ ลืมส่งนะครับพอปลากัดปุ๊บวัดเลย <laughs> แต่โชคดีนะครับติดไอ้ตรงมุมปาก โอเคนะครับใจสวยมากสุดยอดมากครับไม่ได้คลิปนะครับแต่ได้ตัวก็ถือว่าโอเคผ่าน วันนี้นะครับมาเที่ยวหมายทุ่งนานะครับกับโปรกร ก็ได้ปลาช่อนไปหนึ่งตัวนะครับหนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคนะครับไม่แห้วแล้ววันนี้มาสองคนได้ทั้งตัวก็ยังดีนะครับดีกว่าแห้วทั้งสองคน ครับ กับโปรกรนะครับวันนี้คิดว่าคงจะพอแค่นี้นะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ